ความสุขระยะสั้นกับความสุขระยะยาว การเลือกที่กำหนดคุณภาพชีวิต ในชีวิตที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยทางเลือก เราต่างไขว่คว้าหา ความสุข แต่น้อยคนนักที่จะหยุดพิจารณาว่าความสุขที่เรากำลังตามหานั้นเป็นแบบใด แท้จริงแล้ว ความสุขมีหลายรูปแบบ และอาจแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ ๆ คือ ความสุขระยะสั้น กับความสุขระยะยาว การทำความเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างความสุขทั้งสองประเภทนี้ และการเลือกที่จะลงทุนกับความสุขประเภทใด จะเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิต ความพึงพอใจ และความหมายของชีวิตโดยรวมของเรา บ่อยครั้งที่เราถูกล่อลวงด้วยความสุขระยะสั้นที่มาเร็วไปเร็ว แต่ให้ความเพลินชั่วคราว จนหลงลืมที่จะบ่มเพาะความสุขระยะยาว ที่แม้จะต้องใช้ความพยายามและเวลา แต่กลับให้ผลตอบแทนที่ยั่งยืนและลึกซึ้งกว่ามาก ความสุขระยะสั้น เสน่ห์ที่มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย ความสุขระยะสั้น คือความรู้สึกพึงพอใจ ความยินดี หรือความสนุกสนานที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และมักจะจางหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เปรียบเสมือนดอกไม้ไฟที่สวยงามตระการตา แต่ก็ดับมอดลงในพริบตา ความสุขประเภทนี้มักเกิดจากการกระตุ้นภายนอก และตอบสนองต่อความต้องการ หรือความปรารถนาในทันที ลักษณะของความสุขระยะสั้น มาเร็วไปเร็ว ให้ความรู้สึกดีในทันที แต่ไม่คงอยู่ถาวร มักเกิดจากการกระตุ้นภายนอก เช่น การซื้อของใหม่ การรับประทานอาหารอร่อย การดูซีรีส์ การเล่นโซเชียลมีเดีย การดื่มแอลกอฮอล์ หรือการได้ทำกิจกรรมบันเทิง เน้นตอบสนองความต้องการพื้นฐาน ตอบสนองต่อความอยาก ความสนุกชั่วคราว หรือการหลีกเลี่ยงจากความรู้สึกไม่สบายใจ อาจนำไปสู่การเสพติด เนื่องจากความสุขที่ได้รับมักไม่ยั่งยืน ทำให้ต้องแสวงหาสิ่งกระตุ้นใหม่ๆอยู่เสมอ จนอาจกลายเป็นพฤติกรรมเสพติด มักต้องแลกมาด้วยต้นทุน เช่น การใช้จ่ายเกินตัว การเสียสุขภาพ การเสียเวลา หรือการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาที่แท้จริง ตัวอย่างของความสุขระยะสั้นคือ การได้กินอาหารจานโปรดที่ไม่อร่อย การได้ซื้อของแบรนด์เนมชิ้นใหม่ การดูซีรีส์รวดเดียวจบ binge watching การเล่นเกมออนไลน์ติดต่อกันหลายชั่วโมง การกดไลค์หรือได้รับไลค์จำนวนมากบนโซเชียลมีเดีย การดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดเพื่อหลีกหนีความจริง การนินทาผู้อื่นเพื่อความรู้สึกเหนือกว่าชั่วคราว ข้อเสียของความสุขระยะสั้น หากเรายึดติดมากเกินไป หากเราให้ความสำคัญกับความสุขระยะสั้นมากเกินไป ชีวิตของเราจะกลายเป็นวงจรการแสวงหาความพึงพอใจชั่วคราวอย่างไม่สิ้นสุด ซึ่งอาจนำไปสู่ ความว่างเปล่าภายใน เมื่อความสุขจางหายไป ความรู้สึกว่างเปล่าก็จะกลับมา และอาจรุนแรงขึ้น ปัญหาทางการเงิน การใช้จ่ายเพื่อตอบสนองความสุขชั่วคราวโดยไม่ยั้งคิด อาจทำให้เกิดหนี้สิน ปัญหาสุขภาพ การบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์ การนอนดึก การดื่ม การสูบบุหรี่ ล้วนส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว ความสัมพันธ์ที่ตื้นเขิน การมุ่งเน้นแต่ความสุขส่วนตัว อาจทำให้ละเลยความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้อื่น การหนีปัญหา ความสุขระยะสั้น มักถูกใช้เป็นกลไกในการหลีกเลี่ยงปัญหา ซึ่งทำให้ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไข และอาจทับถมจนรุนแรงขึ้น
ความสุขระยะยาว การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนยั่งยืน ความสุขระยะยาว คือความรู้สึกพึงพอใจ ความสงบ ความหมาย และความเติมเต็มที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เป็นความสุขที่เกิดจากการเติบโตภายใน การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าของตนเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และการทำสิ่งที่มีความหมายแก่ผู้อื่น เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่ต้องใช้เวลาในการปลูกและบ่มเพาะ แต่เมื่อเติบโตเต็มที่แล้วก็จะให้ร่มเงาที่มั่นคง และให้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ ลักษณะของความสุขระยะยาว ยั่งยืนและคงทน ไม่ได้หายไปเมื่อสิ่งกระตุ้นภายนอกหมดไป แต่เป็นความรู้สึกที่ฝังรากลึก มักเกิดจากการกระทำภายใน เช่น การพัฒนาตนเอง การช่วยเหลือผู้อื่น การฝึกสติ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เน้นคุณค่าและความหมาย สอดคล้องกับคุณค่าส่วนบุคคล และความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ต้องใช้ความพยายามและความสม่ำเสมอ ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาในทันที แต่เป็นผลลัพธ์ของการลงทุนและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า สร้างความสงบ ความพึงพอใจ และความเติมเต็มอย่างแท้จริง ตัวอย่างของความสุขระยะยาว การเห็นตัวเองพัฒนาทักษะใหม่ๆที่ยากลำบากแต่สำเร็จ การช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังลำบาก และเห็นพวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและไว้วางใจกับคนรักและเพื่อนสนิท การทำงานที่มีความหมาย และรู้สึกว่าได้ใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าและหลักการของตนเอง การฝึกสติและทำสมาธิเพื่อความสงบภายใน การออกกำลังกายและดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง การเลือกที่กำหนดคุณภาพชีวิต โฟกัสที่ความสุขระยะยาว ชีวิตของเราคือผลรวมของการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน การเลือกที่จะลงทุนกับความสุขประเภทใด จะส่งผลอย่างมหาศาลต่อคุณภาพชีวิตของเราในระยะยาว หากเรามัวแต่ไล่ตามความสุขระยะสั้น เราอาจจะติดอยู่ในวงจรที่ไม่สิ้นสุดของการแสวงหาและผิดหวัง แต่หากเราหันมาโฟกัสที่การบ่มเพาะความสุขระยะยาว เราจะสร้างรากฐานของชีวิตที่มั่นคง และเปี่ยมด้วยคุณค่า เหตุผลที่เราควรให้ความสำคัญกับความสุขระยะยาว หนึ่ง ความพึงพอใจที่ลึกซึ้งกว่า ความสุขระยะยาวมอบความรู้สึกพึงพอใจที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่าความสุขชั่วคราวที่มาแล้วก็ไป สอง สร้างความหมายในชีวิต การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายระยะยาว ทำให้ชีวิตมีความหมายและมีจุดมุ่งหมาย สาม ลดความเสี่ยงจากการเสพติด เมื่อเราพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน เราจะไม่จำเป็นต้องแสวงหาสิ่งกระตุ้นภายนอกอยู่เสมอ สี่ สุขภาพที่ดีขึ้น การลงทุนในความสุขระยะยาว มักจะมาพร้อมกับการดูแลสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้น ห้า ความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ความสุขระยะยาวมักจะเกิดจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายกับผู้อื่น หก ความยืดหยุ่นทางจิตใจ ผู้ที่ค้นพบความสุขระยะยาว มักจะมีความสามารถในการรับมือกับความท้าทายและอุปสรรคในชีวิตได้ดีกว่า เพราะมีรากฐานอินทรีย์ที่แข็งแรง เจ็ด ลดความเสียใจในอนาคต การใช้ชีวิตที่มุ่งเน้นความสุขระยะยาว จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกเสียดายเมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิต
จะสร้างสมดุลและบ่มเพาะความสุขระยะยาวได้อย่างไร การไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธความสุขระยะสั้นโดยสิ้นเชิง เพราะความสุขเล็กๆน้อยๆก็เป็นสีสันของชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือการสร้างสมดุล และไม่ให้ความสุขระยะสั้นมาบดบังเป้าหมายความสุขระยะยาวของเรา หนึ่ง ตระหนักรู้และมีสติ ก่อนจะทำอะไร จงหยุดและถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะให้ความสุขประเภทไหนกับฉัน มันจะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนหรือไม่ การมีสติช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดขึ้น สอง ระบุคุณค่าหลักของตนเอง อะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุดในชีวิต ความซื่อสัตย์ การเติบโต ความสัมพันธ์ การช่วยเหลือผู้อื่น การเข้าใจคุณค่าของตนเอง จะช่วยให้คุณเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับความสุขระยะยาว สาม ตั้งเป้าหมายระยะยาวที่สอดคล้องกับคุณค่า กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในด้านต่างๆของชีวิต เช่น อาชีพ ความสัมพันธ์ สุขภาพ การเรียนรู้ โดยให้เป้าหมายเหล่านั้นสอดคล้องกับคุณค่าหลักของคุณ สี่ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นก้าวเล็กๆ เมื่อมีเป้าหมายระยะยาวแล้ว ให้แบ่งออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน สัปดาห์ หรือเดือน การทำสำเร็จในแต่ละก้าวเล็กๆ จะสร้างโมเมนตัมและแรงจูงใจ ห้า ลงทุนในกิจวัตรเชิงบวก Positive Habits ความสุขระยะยาวมักเกิดจากนิสัยที่ดี เช่นการออกกำลังกาย การทำสมาธิ การอ่านหนังสือ การเขียนบันทึก หรือการแสดงความขอบคุณ การสร้างกิจวัตรเหล่านี้จะช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจและร่างกาย หก พัฒนาทักษะการเผชิญปัญหา Coping Skills ชีวิตย่อมมีอุปสรรค การพัฒนาทักษะในการรับมือกับความเครียด ความผิดหวัง และความท้าทาย จะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามปัญหาต่างๆไป และเรียนรู้จากมัน ซึ่งนำไปสู่การเติบโตและความสุขที่ยั่งยืน เจ็ด สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ลงทุนเวลาและความพยายามในการสร้างและบำรุงรักษาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายกับคนที่คุณรัก เพราะความสัมพันธ์ที่ดีคือหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดของความสุขระยะยาว แปด ให้และแบ่งปัน การได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคม สามารถสร้างความรู้สึกเติมเต็มและความสุขที่ลึกซึ้งได้ การให้สิ่งดีๆแก่โลก มักจะสะท้อนกลับมาหาตัวเราเอง เก้า ฝึกความยอมรับและความยืดหยุ่น ยอมรับว่าชีวิตไม่สมบูรณ์แบบ มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งสิ่งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ การฝึกความยืดหยุ่นทางจิตใจ จะช่วยที่คุณสามารถปรับตัวและหาความสุขได้ในทุกสถานการณ์ สิบ เฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ ไม่ว่าก้าวเล็กแค่ไหน จงให้รางวัลตัวเองและเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จ และมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไปในเส้นทางสู่ความสุขระยะยาว บทสรุป เลือกเส้นทางแห่งความยั่งยืน ความสุขระยะสั้นเปรียบเสมือนลูกอมที่ให้ความหวานชั่วขณะแล้วก็หมดไป ส่วนความสุขระยะยาว เปรียบเสมือนมื้ออาหารหลัก ที่ช่วยหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง การเลือกที่จะบริโภคแต่ลูกอม จะทำให้คุณขาดสารอาหารและหิวโหยอยู่เสมอ แต่การเลือกที่จะรับประทานอาหารหลัก จะทำให้คุณอิ่มเอม และมีพลังงานอย่างยั่งยืน การตัดสินใจในแต่ละวันว่าเราจะลงทุนกับความสุขประเภทใด จะเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของเรา จงมีสติที่จะเลือก เลือกที่จะมองข้ามความเพลิดเพลินชั่วขณะบางอย่าง เพื่อแลกกับความสงบ ความหมาย และความเติมเต็มที่ลึกซึ้งกว่า ความสุขระยะยาวอาจต้องใช้ความพยายามและการลงทุน แต่ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะนั่นคือการสร้างรากฐานของชีวิตที่เปี่ยมสุขอย่างแท้จริงและยั่งยืน